เขานอนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดมิด โดยไม่รู้ถึงสถานการณ์ของตนแม้แต่น้อย สิ่งที่เขาทำได้มีเพียงแค่ฟังเสียงของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่รอบตัว พื้นผิวที่ร่างของเขาอาศัยนอนอยู่นั้น ทั้งแข็งและหยาบกระด้าง ราวกับกระดาษทรายไม่มีผิด และท่าทางของเขาเองก็ไม่สบายเอาซะเลย นี่แหละคือสิ่งที่เขาบอกได้ในตอนนี้ นี่เลือดเหรอ เขาเกิดความสงสัย จากกลิ่นคาวเหล็กในปาก จากเสียงที่ผ่านไปผ่านมาอยู่รอบตัว เขาจับใจความได้เพียงแค่3คำ อุบัติเหตุ ชีพจร และเครื่องปั๊มหัวใจ อเล็กกลัวมาก เขาพยายามนึกให้ออกว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงมาอยู่ในสภาพนี้ ทว่าเขาก็ทำไม่ได้ โลกที่เขารู้จักกำลังจะลาจากเขาไป และความคิดฟุ้งซ่านเรื่องความตายกลืนกินเขาอย่างช้าๆ ฉันยังเด็กเกินไปที่จะตายนะ ฉันเพิ่งอายุ 19 เอง ยังมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะ ฉันยังไม่ได้ดูพีระมิดหรือขึ้นหอไอเฟลเลย ฉันสัญญากับโมนิก้าไว้แล้วด้วยว่าจะพาเธอไปดูแสงเหนือบนท้องฟ้าที่ไอร์แลนด์อดทนไว้ก่อนไอ้หนู หน่วยกู้ชีพพูดขึ้น อย่าเพิ่งยอมแพ้ คุยกับฉันก่อนนะเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยได้ไหมกระพริบตา2 ครั้งนะ ถ้าเข้าใจเร็วเข้า อาการเขาแย่ลงเรื่อยๆแล้ว เสียงตะโกนดังแข่งกับเสียงรถ พยาบาลที่เร่งรีบอยู่บนถนน ไม่ ฉันต้องไม่ตายแบบนี้ ช่วยฉันสิ ฉันยังอยากอยู่ต่อ เขากรีดร้องสุดเสียง ทว่ากลับไม่มีใครได้ยินเขา เพราะความคิดของเขาไม่อาจเปล่งเสียงออกมาได้ อเล็กกำลังเรียนวิศวกรรมซอฟต์แวร์อยู่ที่โคโลราโดสปริง เขาและแฟนของเขาโมนิก้าคบกันมาได้ 5 ปีแล้ว เขาตั้งใจจะขอเธอแต่งงานทันทีที่หาเงินเดือนดีๆ และตั้งตัวได้ เขาฝันมาตลอดว่าจะไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันกับเธอ แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เขาก็พูดถ้อยคำเหล่านี้ออกมาไม่ได้ ทำไม่ได้แม้แต่จะกระพริบตาด้วยซ้ำ ความดันโลหิตของอเล็กเริ่มตกลง ทีมแพทย์และพยาบาลรีบวิ่งเข้ามาหาเขา ในขณะที่เขาถูกนำลงจากรถพยาบาล หมอใช้เครื่องปั๊มหายใจทำการช่วยชีวิตในทันที เขาเริ่มจะมองเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์ หน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงเป็นจังหวะ ความรู้สึกเย็นเยือก แผลสั้นที่ปลายนิ้ว และความรู้สึกเกร็งกระจายไปทั่วร่าง ฉันจะตายแบบนี้จริงๆเหรอ ตายเปล่าแบบนี้เนี่ยนะ คนอื่นๆจะลืมฉันภายใน2 ปีหรือเปล่านะ ที่งานศพจะพูดถึงฉันยังไงนะ คงจะพูดถึงฉันว่าหนุ่มผู้โดนรถทับตายแน่เลย น่าสมเพชจริงๆ ทำไมมันต้องเกิดกับฉันด้วย เทวดาที่ควรจะคุ้มครองฉันหายไปไหน แต่มันก็ไม่ได้สำคัญแล้วแหละ หัวใจฉันคงหยุดเต้นไปแล้ว และสมองก็คงจะขาดอากาศเรียบร้อย ฉันหลับดีกว่า แต่อเล็กกลับไม่ตาย เขาจมลงสู่ภาวะโคม่า เพื่อนและครอบครัวต่างพากันมาเยี่ยมเขาบ่อยๆ ทั้งเอาเรื่องต่างๆมาเล่า คอยดูแล ร้องไห้และหัวเราะอยู่ข้างๆเขา ทว่าอเล็กนั้นอยู่ที่อื่น ที่ที่เป็นกึ่งกลาง ระหว่างความเป็นและความตาย ในภาวะนี้อเล็กพบว่าตัวเขาเองกำลังนั่งอยู่ที่ม้านั่งในสนามเด็กเล่น เขามองเห็นเด็กชายและเด็กหญิงคู่หนึ่งกำลังเล่นม้ากระดกอยู่ จึงเข้าไปหาทั้งสอง และถามว่าที่นี่ที่ไหนกัน แต่เด็กทั้งคู่กลับไม่สนใจเขา บางทีเด็กสองคนนี้อาจจะกำลังอยู่ระหว่างความเป็นและความตายเหมือนกันก็ได้ เขาจึงยืนกรานถามทั้งสองอีกครั้ง แต่เด็กๆก็ยังคงสนุกกับการเล่นต่อไป หลังจากผ่านไปสักพัก เด็กชายก็รู้ถึงการมาของอเล็กซ์ เขาหันหน้าและจ้องตรงไปยังอเล็กก่อนจะแนะนำตัวเองว่าเขาคือความตาย และแนะนำเด็กหญิงว่าคือชีวิตน้องสาวของเขา ทั้งสองยังคงไม่หยุดเล่น เพียงแต่ย่างเท้าและดันตัวลอยกลับขึ้นไปบนฟ้าเท่านั้น เด็กชายอธิบายว่าหากเขาหยุดเล่น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสลายไป การมีอยู่ของทุกสิ่งคือผลจากการเล่นของเรา เจ้าก็เช่นกัน ทั้งชีวิตและความตายจำเป็นสำหรับการมีอยู่ของเจ้า แต่ทว่าผู้คนกลับให้คุณค่ากับชีวิตและรังเกียจความตาย ทำไมเจ้าถึงปฏิเสธที่จะมองเราเป็นหนึ่งเดียวกัน อเล็กพูดไม่ถูก เขายังคงสับสนกับเรื่องที่ว่าเขาอยู่ในภาวะโคม่าและกำลังคุยกับความตายและชีวิตอยู่ เขาจึงถามเด็กชายว่าเขาตายแล้วงั้นหรือ เด็กชายจึงตอบว่าไม่มีหรอกสิ่งที่เรียกว่าตาย เราเป็นความตาย แต่หากเราก็เล่นอยู่กับชีวิต เราคือชีวิต เด็กสาวพูดขึ้น และเจ้าก็เห็นเราเล่นอยู่กับความตาย เราทั้งสองแยกจากกันไม่ได้ เราคือสีดำและขาวที่เมื่อรวมกันจะเกิดเป็นสีอื่นๆ ที่เจ้าเห็นอยู่รอบตัว เราคือความสงัดและเสียงกัมปนาทที่ผสานกันเป็นดนตรี และเสียงอันไพเราะ เนิ่นนานเหลือเกินที่มนุษย์เสาะหาวิถีทางใหม่ๆ มาเพื่อแยกตัวเราออกจากพี่ พวกเจ้ากล่าวขานถึงเขาอย่างหยาบช้าทุกวิถีทาง วาดภาพเขาเป็นผีร้าย ถือคมเคียวที่แอบซ่อนอยู่ในความมืด ภายใต้ความสับสนของตัวเอง อเล็กสัมผัสได้ถึงความโกรธ เขารู้สึกถึงม้ากระดกที่ชีวิตและความตายกำลังเล่นอยู่ ชีวิตกล่าวว่าเขาไม่ยุติธรรมกับความตาย และความตายก็กล่าวว่าเขาไม่เห็นค่าของชีวิต สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือจักรวาล ชีวิตเอ่ย และเจ้าเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน เจ้าเองก็กำลังเล่นอยู่เช่นกัน มันเป็นที่ของทั้งคนตายและคนเป็น มันเพียงเริ่มต้น บางครั้งก็รู้สึกดี บางครั้งก็ไม่ จากนั้นก็จบลง หากมันไม่จบลง มันจะมีค่าอะไรให้เล่นเล่า และเมื่อเกมนี้จบลง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเกมเริ่มต้นขึ้นใหม่ แต่พวกเจ้าไม่ได้มีชีวิตหรือตายไป เจ้าแค่เอาชีวิตรอด เรียกร้องอยากจะมีชีวิต ทั้งต้องอยู่ต่อไปนะ ห้ามป่วยรู้ไหม และห้ามยอมแพ้เด็ดขาดนะ ทำไมนะหรอ ก็เพราะเจ้ากลัวความตาย ถึงได้หาแต่ทางเอาชีวิตรอด ไม่ได้ใช้ชีวิต ไม่ได้มีความสุขกับอะไรเลย กลัวไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง และเมื่อวินาทีแห่งความตายมาถึง เจ้าก็เสียใจที่ไม่ได้ใช้ชีวิต เสียใจที่ยังไม่ได้เห็นพีระมิด เพราะมัวแต่ยังคิดว่ามีเวลาเหลือพอ แต่เวลาแค่ไหนล่ะที่เรียกว่าพอ อนาคตก็แค่เรื่องโกหกแสนหวานบนโลก ชีวิตกล่าว ไม่มีใครคิดหรอกว่าเจ้าและคนอื่นๆที่เขาพบเจอจะต้องตาย จนกระทั่งความตายมาเยือนจริงๆ เจ้าคิดเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า เจ้าเคยยอมรับชะตาแห่งความตายบ้างไหม ไม่เลย ไม่อย่างนั้นเจ้าคงมีความสุขกับปัจจุบันตลอดเวลา เจ้าจะมอบความรักให้เพื่อนและครอบครัวในระดับที่เจ้าไม่มีวันเข้าใจได้ เจ้ารักพวกเขาจริงหรือเปล่า เจ้าเคยยินดีกับปัจจุบันบ้างไหม ไม่สักนิด เจ้าควรจะซึมซับทุกช่วงเวลา ทุกจังหวะของมันทั้งเวลาที่หายใจ รู้สึก มองเห็น ได้ยิน รับกลิ่นอาย และรสชาติ จะมีโอกาสในการใช้ชีวิตแล้ว และเจ้าก็ไม่เห็นคุณค่าของมัน มัวแต่เสพติดคำว่าอนาคต ตอบเราทีว่าเวลาเคยแก้ไขอะไรได้ไหม สำหรับเจ้าแล้ว มันเคยช่วยอะไรไหม สิ่งที่ชีวิตและความตายพูดกับอเล็กทำให้น้ำตาของเขาหลั่งรินออกมาด้วยความเสียใจที่ไม่ได้ซึมซับชีวิตและไม่ได้โอบรับความตาย ในขณะที่เขาจ้องไปยังเด็กชายและเด็กหญิงที่สลับกันลอยขึ้นลงอยู่อย่างนั้น เขาก็เข้าใจเกมของชีวิตและความตาย แรงผลักและดึงไม่ได้อยู่ในมือของใครเพียงคนเดียว การเลือกที่จะกลัวความตายก็ไม่ต่างอะไรกับการกลัวชีวิต เด็กชายและเด็กหญิงให้ทางเลือกกับเขาว่าจะตื่นขึ้นแล้วใช้ชีวิตต่อ หรือจะตายแล้วทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังอเล็กเลือกชีวิต ทั้งสองบอกกับอเล็กว่าเขาจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ได้ และจะนำความรู้สึกสงบติดตัวกลับไปด้วย หลังจากนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความตายก็จะคอยเตือนเขาว่าทุกอย่างจะต้องลงเอยด้วยดี และหากบางครั้งความกลัวการตายเกิดครอบงำเขาได้ เขาก็ต้องไม่สาปแช่งความตาย แต่โอบรับไว้ในฐานะของขวัญจากธรรมชาติ เป็นโอกาสที่จะปล่อยทุกอย่างที่เขารักเอาไว้เบื้องหลัง และสัมผัสกับความสุขและความรัก สัมผัสกับความตาย เขาจะมองเห็นความสำคัญของบทบาท และผลกระทบของความตายในชีวิตของเขา และเขาจะเห็นว่าความตายนั้นก็คือชีวิต เมื่อชีวิตดีดนิ้วของเธอ อเล็กก็ได้ตื่นขึ้น เขาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีคนที่เขารักคอยช่วย จนในที่สุด อเล็กก็เรียนจบ และได้ไปชมพีระมิด ไต่หอไอเฟล และดูแสงเหนือที่ไอร์แลนด์กับโมนิก้าอย่างที่ฝันไว้ จากนั้นทั้งสองก็แต่งงานกัน จนเมื่อย่างเข้าวัย 72 ปี เขาก็นั่งกุมมือโมนิก้าที่กำลังป่วยด้วยโรคชราอยู่ในโรงพยาบาล และเพื่อเป็นเกียรติให้กับคำสัญญาที่พวกเขาเคยให้กันไว้ เขาก็เดินทางไปยังประเทศอังกฤษพร้อมกับเถ้าของเธอ อเล็กยืนชมสโตนเฮนจ์ยามตะวันตกดินก่อนจะหลั่งน้ำตา พร้อมกับปล่อยให้เถ้ากระดูกของเธอลอยไปตามสายลมและกล่าวลาก่อน เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน อเล็กก็ได้ไปเยี่ยมสนามเด็กเล่นใกล้บ้านของเขา และมีความสุขไปกับแสงแดดที่สาดส่องลงมา ตอนนั้นเองที่เขามองเห็นเด็กชายและเด็กหญิงคู่หนึ่งกำลังตั้งใจเล่นม้ากระดกกัน ราวกับว่าเมื่อวาน วันนี้หรือพรุ่งนี้ไม่มีความหมาย พวกเขาอยู่เหนือกาลเวลาและตัวตนของตัวเอง ในวินาทีนั้นเขารู้สึกถึงความสงบที่อธิบายไม่ได้ ในห้วงเวลานั้นเขาพร้อมที่จะโอบรับความตายเอาไว้อย่างเต็มหัวใจ